สวัสดีครับ อัพแพรวนิสตาครับ คุณอยู่กับอัพที่ OOTD Outfit of the Day วันนี้ครับ อัพมี trick ไอเดียดีๆ ที่ทำให้คุณนั้นสวย เกินต้านสำหรับสาวๆนะครับ ที่พร้อมจะออกเดทไปเจอชายหนุ่มรูปงาม แต่ปัญหาคือผ้าก็ยับจะไปส่งซักก็ไม่ทัน รีดเองก็ไม่เป็น โอ้ยผู้หญิงสมัยใหม่เป็นทหารเงิน วันนี้ครับอัพมี trick ฉลาดล้ำๆจาก Philips มานำเสนอ ไปดูกันเลยครับว่าง่ายขนาดไหน อัพเจอตัวช่วยดีๆ เตารีด เอ ไอ หนึ่งเดียวในโลก ตัวนี้ปะคะ คิดและสั่งการแทนอัพได้เลยชาญฉลาดสุดๆ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะล้ำขนาดไหนสำหรับเจ้าเตารีดไอน้ำ Philips เครื่องนี้นะครับ มีระบบ Active Sense คือสามารถปรับอุณหภูมิและไอน้ำแบบเรียลไทม์อัตโนมัติจ้า เพียงแค่คุณนะครับ เอาเตารีดวางฟ้าบ แล้วก็ไถทุกอย่างปรับอัตโนมัติค่ะ จะเป็นเสื้อที่มีความหนารีดยาก ไอ้น้ำก็จะพุ่งแรงความร้อนสูง แต่ถ้าผ้าที่มีความ delicate บอบบาง อ่อน soft ไอ้น้ำก็จะเบาน้อยและอุณหภูมิต่ำ เก่ง คุณไม่ต้องเสียเวลาปรับไปปรับมาเพราะเครื่องนี้ปรับให้แล้ว มาค่ะ คุณสาวๆผู้ชายก็นัดละรีดผ้าก็ไม่เป็นมาชุดกลางวัน โอ้ my god อุ้ย นางปรับอุณหภูมิไอ้น้ำแบบ อัตโนมัติจ้า อุ้ยลืมลืมลืมมันมีอีกชุดหนึ่งมันมีอีกชุดหนึ่ง อ้าวชุดไปไหนละ นี่ว้ายตายแล้ว อุ้ยด้วยความฉลาดของตัวไอ้น้ำเครื่องนี้ครับพอเวลาเราไม่ได้ใช้เราวางไว้เฉยๆอ่ะอุณหภูมิก็จะปัดต่ำลงเราจะมัวเมาส์มอยกับเพื่อนสาวหรือติดหนังซีรีส์อยู่หรือไปทำอะไรสักอย่างนั่นนู่นนี่กลับไปกลับมาผ้าก็เรียบแถมไม่ไหม้อีกด้วยชุดกลางคืนตัวนี้ที่มีเนื้อผ้าที่ซับซ้อนเสื้อผ้าแบบนี้ครับอัพแนะนำให้แขวนและพ่นไอ้น้ำแบบนี้อืมโอ้โหใช้ง่ายสุดๆโอ้ยสนุกอะน้ำหนักเบามากที่ผ่านมาเตารีดพวกเนี้ยหนักมากหนักเหมือนเล่นกล้ามอะกระเทยก็ไม่ไหวใช่ปะจะยกก็โอ๊บนี่ก็เบาสุดรีดง่ายเรียบและไม่ไหม้เพียงแค่นี้นะคะชุดของคุณก็จะสวยพร้อมออกไปเฉิดฉายผู้ชายจะต้องหลงรักอ่ะคุณน้องคะหายหายอ๋อ ไป match look ปังๆสุดชิคกันดีกว่าไปกันเลยครับ สำหรับลุคที่หนึ่งนะครับอัพเลือกเสื้อแขนกุดสีขาวเพิ่มลุคให้ดูมีอะไรมากขึ้นกับเสื้อแจ็คเก็ตที่คุมโทนไปในทิศทางเดียวกันกับกระโปรงจบลุคด้วยสร้อยโลหะสีทองและรองเท้า sneaker สีขาวคู่นี้ครับ Perfect ในลุคออกเดทกลางคืนกับลุคที่สองนี้ครับอัพเลือกเดรสยาวสีดำที่มีความวิบวับแวววาวเป็นที่น่าจับตามองเพิ่มด้วย jewelry costume ทำให้ลุคของคุณนั้นดูโดดเด่นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยรองเท้าที่คุมโทนไปในทิศทางเดียวกันกับชุดเดรสอืมโดดเด่นมาก มาจ้า อี พี นี้มี trick ไอเดียดีๆสำหรับการโพสท่าถ่ายรูปสำหรับการโพสท่ากับเสื้อแจ็คเก็ตเปิดเสื้อออกให้เห็นเนื้อผิวที่หัวไหล่มือล้วงกระเป๋าสองข้างขาไขว้ไปข้างหน้าอืมอืม style pose สำหรับเดรสยาวนะครับแหวกกระโปรงให้เห็นเนื้อผิวที่ขามือข้างซ้ายเท้าเอวมือขวาทำท่าตกใจอืมอืม style pose วันนี้ครับเราก็ได้ trick ไอเดียดีๆแล้วแถมยังได้รู้ความชาญฉลาดแบบล้ำๆของเจ้าตัวรีด เอ ไอ จาก Philips นะครับสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายจ้า อุ้ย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  เธอ ไอ้น้ำพุ่งแรงเวอร์